สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีนะครับแก้ไขปัญหาไฟรูปเครื่องโชว์นะครับสำหรับคนที่ล้างท่อร่วม ไอดี เอง หรืออุด EGR เองครับ เพราะถอดอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเวลาเราใส่กลับคืนนะครับ ชอบลืมเสียบปลั๊กแล้วสตาร์ทเครื่องมาไฟโชว์นะครับ วันนี้ผมก็จะมีวิธีแก้ให้นะครับ โดยไม่ต้องใช้เครื่องสแกนหรือเครื่องลบโค้ด เราสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับสำหรับคนที่ล้างท่อร่วม ไอดี เอง หรืออุด EGR เองต้องดูคลิปนี้ครับ ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติให้ดูนะครับสำหรับคนที่ลืมเสียบปลั๊กอาจจะเป็นปลั๊ก MAP sensor ปลั๊กมอเตอร์ EGR วันนี้เดี๋ยวผมจะถอดตัวปลั๊กมอเตอร์ EGR ออกให้ดูนะครับ ถ้าเราลืมแล้วไฟรูปเครื่องโชว์เราจะแก้ยังไง นี่นะครับผมก็สมมุติให้ดูนะครับ อย่างผมล้างท่อร่วม ไอดี เองหรืออุด EGR ผมลืมเสียบปลั๊กมอเตอร์ EGR นะครับนี่นะครับ สมมุติเราลืมเสียบปลั๊กมอเตอร์ EGR นะครับ เดี๋ยวผมไปสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้ผมก็อยู่หน้าเครื่องยนต์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่ล้างท่อร่วม ไอดี เอง อุด EGR เอง แล้วลืมเสียบปลั๊ก ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กอะไรครับ แล้วไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ผมก็สมมุติให้ว่าอย่างผมลืมเสียบปลั๊กมอเตอร์ EGR ไฟรูปเครื่องโชว์ เราไม่ต้องมีเครื่องสแกน เราไม่ต้องมีเครื่องลบโค้ด ก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับสำหรับคนไม่มีทุนซื้อเครื่องลบโค้ด เราก็ ไปปลดแบตนะครับ แล้วค่อยมาสตาร์ทเครื่องดูใหม่ครับ อันนี้ผมก็จะไปเสียบปลั๊กมอเตอร์ EGR ก่อน แล้วก็ไปปลดแบตแล้วก็มาสตาร์ทดูใหม่ครับว่าจะหายอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ผมก็จะต้องมาเสียบปลั๊กมอเตอร์ EGR กลับคืนก่อนนะครับ แล้วค่อยไปปลดแบต นี่นะครับผมก็เสียบปลั๊กมอเตอร์ EGR กลับคืน แล้วเราก็ไปปลดแบตกันดูครับ หลังจากที่ผมเสียบปลั๊กมอเตอร์ EGR เสร็จแล้ว ผมก็จะมาปลดแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ก็ผมจะปลดทั้งบวกทั้งลบนะครับ วิธีปลดแบตนะครับ ก็ต้องปลดไฟลบออกก่อนนะครับ ค่อยไปปลดไฟบวก ผมก็มาปลดไฟบวกนะครับ นี่นะครับ ผมก็ปลดไว้แบบนี้นะครับ อีก 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาประกอบ ก็นี่นะครับ หลังจากครบ 10 นาทีแล้วนะครับ ผมก็จะมาประกอบเข้าคืนนะครับ ก็ตอนใส่แบตกลับคืนนะครับ ก็ใส่ฝั่งบวกก่อนนะครับ ย้ำนะครับ ใส่ฝั่งบวกก่อน ใส่ลบทีหลังนะครับ แล้วก็มาใส่ลบนะครับ ก็นี่นะครับหลังจากผมใส่แบตอะไรเสร็จทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมก็จะยังไม่สตาร์ทเครื่องเลยนะครับผมก็จะทิ้งรถไว้อีกสักประมาณ6ชั่วโมงนะครับเพราะรถรุ่นใหม่ๆนี่ครับเขาจะจำค่าเดิมค่อนข้างนานครับแต่ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าๆหน่อยก็ถอดแบตทิ้งไว้10นาทีแล้วก็มาใส่คืนนี่ครับสตาร์ทก็จะหายหรือใครจะสตาร์ทไปใช้งานเลยก็ได้ครับเพราะเราได้ถอดแบตรีเซ็ตระบบแล้วค่ามันก็จะกลับมาปกติเองครับนี่ครับเดี๋ยวจะลองมาสตาร์ทกันดูครับว่าทิ้งไว้ก็ประมาณ6ชั่วโมงนะครับหลังจากผมใส่แบตแล้ว ก็นี่นะครับ ไฟรูปเครื่องก็หายปกติแล้วนะครับดังนั้นนะครับสำหรับคนที่ลืมเสียบปลั๊กไม่ว่าจะเป็นปลั๊ก MAP sensor ปลั๊ก EGR ไม่ต้องไปลบโค้ดนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ลบโค้ดทิ้งไว้เลยครับหายแน่นอนครับผมกล้ารับประกันและก็กล้าการันตีว่ามันจะหายเองแน่นอนครับแต่สำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะครับมันจะจำค่าค่อนข้างนานหน่อยนะครับเราก็ไม่ต้องซีเรียสครับเราถอดแบตเสร็จปุ๊บทิ้งไว้สัก10หรือ20นาทีนะครับแล้วก็มาสตาร์ทไฟรูปเครื่องมันจะยังโชว์อยู่นะครับเราอาจจะใช้งานไปก่อนเลยก็ได้ครับพอ 5-6 ชั่วโมงนี่ครับมันจะหายเองนะครับซึ่งรถแต่ละคันแต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างของผมคันนี้ครับก็ประมาณ6ชั่วโมงนะครับไฟรูปเครื่องก็จะหายเองนี่ก็เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่ลืมเสียบปลั๊กอุปกรณ์ต่างๆและไฟรูปเครื่องโชว์ไม่มีเครื่องสแกนแล้วก็ไม่ต้องไปวิ่งไปเสียตังค์นะครับมันจะหายเองได้ครับก็ไปทำตามกันดูครับเทคนิควิธีนี้ครับสำหรับผมโดม Automation Service นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ